ในวันพรุ่งนี้นะคะศุกร์สิบสามค่ะกองทัพนะคะเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะรวมถึงพวกเราสองคนกว่า ห้าสิบ ชีวิตของชาวอสมทนะคะก็จะลงไปสมทบนะคะพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะคะรวมทั้งนำถุงยังชีพนะคะรวมถึงข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคนะคะของที่จำเป็นต่างๆที่อสมทเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะคะรวบรวมน้ำใจจากคนไทยลงไปบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยทางภาคใต้ค่ะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาใต้ตึกปฏิบัติการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนยังคงอบอุ่นไปด้วยน้ำใจขององค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไปที่เดินทางนำเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรคมาบริจาคผ่านโครงการอสมทช่วยผู้ประสบภัยสานใจประชารัฐที่อสมทอาสาเป็นสื่อกลางในการลำเลียงสิ่งของจำเป็นเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้รวมทั้งสองนางเอกแถวหน้า “ใหม่ ดาวิกา” และ “ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก” ที่มาส่งต่อน้ำใจด้วยแรงกายช่วยกันแพ็คถุงยังชีพไปยังพี่น้องชาวใต้อีกแรงค่ะ
ขอบคุณทางโมเดิร์นไนน์ด้วยค่ะที่ทำให้ใหม่กับใบเฟิร์นได้มีส่วนร่วมค่ะ ถึงจะเป็นส่วนร่วมและกำลังใจที่เล็กๆ แต่เราก็ตั้งใจกันมากค่ะ ตัวตัวใหม่เองเคยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็น้ำท่วมมาก่อน ช่วงที่น้ำท่วมเกิดขึ้นนะคะ ก็เราเข้าใจความรู้สึกแล้วเราก็รู้ว่า ทุกคน รู้สึกยังไง เราก็ต้องการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเข้าใจมากๆเลยด้วยด้วยความที่ตอนที่เราประสบภัยเราก็อยากให้เราก็อยากให้มีคนมาช่วยเหลือเรา เพราะว่าตอนนั้นเราก็ขาดมากจริง ๆ ก็เนี่ยค่ะช่วงเวลาเนี้ยใน ที่ทุกคนมีความทุกข์อะแต่เราก็มีความสุขตรงที่เราได้เห็นน้ำใจที่เรามีให้แก่กัน
ด้านบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดก็นำอาหารสำเร็จรูปและเครื่องดื่มมามอบให้อสมทเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบอุทกภัยอีกแรงค่ะ
สำหรับอุทกภัยภาคใต้ครั้งนี้นะคะ เห็นจากภาพข่าวต่างๆแล้วเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจมาก เพราะว่าอุทกภัยที่หนักที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และไม่ใช่โดนเพียงครั้งเดียว โดนสองครั้ง คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วก็อุทกภัยรับปีใหม่ด้วย ก็เห็นใจมากๆ แล้วก็อยากมีส่วนช่วยเหลือนะคะ บรรเทาทุกข์ให้พี่น้องภาคใต้อยากเป็นกำลังใจส่วนเล็กๆของสังคมไทยนี้ค่ะ
อสมทยังคงเป็นสื่อกลางรับบริจาคของใช้จำเป็นอย่างต่อเนื่องและจะทยอยจัดส่งไปให้ถึงมือพี่น้องชาวใต้ที่กำลังเดือดร้อนอย่างเร็วที่สุดค่ะ
ยังไงก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ก่อนจะไปพักกันนะฮะเรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ทางกองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับขอรับบริจาคผงน้ำตาลเกลือแร่ โอ อาร์ เอส คือปกติผงนี้เนี่ยจะทานเวลาที่มีอาการท้องเสีย
ค่ะ ท้องเสีย
คือเนื่องจากว่ามีผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะทางภาคใต้เนี่ยมีอาการติดเชื้อทางเดินอาหาร
อือฮึ
ณโรงพยาบาลชะอวดครับชะอวดครับไงก็อยากจะขอรับบริจาคนะฮะใครที่อยากจะบริจาคเนี่ยสามารถนำไปมอบได้ที่ศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ฐานทัพเรือกรุงเทพเขตบางกอกน้อยแขวงศิริราชสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโทรไปได้เลยนะครับที่หมายเลข
ชะอวดค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก ห้า นะครับศูนย์
ค่ะ
สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก ห้า ครับ